เชื่อว่าจะฟื้นศรัทธาจากประชาชนได้ไหมคะท่าน
ก็มันมันไม่เปิดปุ๊บติดปั๊บครับเพราะว่าเรื่องของความเชื่อมั่นแต่ว่าเท่าที่ติดตาม โดยทั่วๆไปคน ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ ยกเว้นสื่อที่วิจารณ์หน่อยแต่ว่าคนส่วนใหญ่ที่เป็นชาวบ้านเนี่ยเขาก็ดีใจที่ถ้าสมมติว่ามีความเปลี่ยนแปลงท่านอภิสิทธิ์มาคนก็ ส่วนใหญ่ก็จะให้กำลังใจแล้วก็หวังว่าจะได้กลับมาสนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์อีกส่วนหนึ่งแต่ผมเรียนว่า ต้องช่วยสนับสนุนท่านเพราะว่ายังไงก็ที่ผมย้ำกลับมาไม่เปิดปุ๊บติดปั๊บเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าพอเปลี่ยนหัวหน้าปุ๊บแล้วก็ทุกอย่างมันจะดีขึ้นหมดไม่ใช่อย่างนั้นนะครับมันต้องใช้เวลาทำงานแต่ว่าโดยที่ท่านก็ มีประสบการณ์แล้วก็พื้นฐานเป็นนักการเมืองครับไม่ใช่นักธุรกิจการเมืองไม่ได้เข้ามาเพื่อหาผลประโยชน์ไม่มีธุรกิจแอบแฝงเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าประชาชนโดยทั่วไปที่เขาติดตามบทบาทพรรคการเมืองเนี่ยเขาก็จะเห็นว่าประชาธิปัตย์ที่อยู่มาเกือบแปดสิบปีแล้วนะครับที่ดำรงอยู่ได้เนี่ยไม่ใช่ว่าเพราะว่ามีเงินซื้อมีอำนาจอะไรเงี้ยแต่ว่าอยู่ได้ด้วยการยึดความชอบธรรมถูกต้องอันนี้คือสิ่งสำคัญครับ